สถานการณ์ของคนโสดนะคะมี King of Cups นะคะ แล้วก็ King of Swords แล้วก็ไพ่ King of Cups นะคะไพ่ทั้งสามใบนี้บอกว่าใครก็ตามที่เป็นชาวโสดเนี่ยคุณเป็นชาวโสดที่มีคนอยากจะมา เอ่อ อยากจะมามีความรักกับคุณหลายคนมากเลยนะคะ มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เออมีทั้งหัวงอกหัวดำว่างั้นเถอะค่อนข้างจะมีเสน่ห์หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยากจะไปมีความรักกับใครสักคนหนึ่งคุณมีคนในใจของคุณอย่างนั้นก็ได้นะคะ อืม เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายนะเป็นไพ่ The Star นะคะไพ่ The Star มาบอกว่าคุณจะค่อนข้างมีออร่ามากในเดือนนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณใส่ใจเรื่องของการทำงาน ใส่ใจเรื่องของการสร้าง สร้างผลงานอย่างนั้นก็ได้นะคะทำให้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์เป็นอย่างมากในเดือนนี้มีไพ่นะ Seven of Wands มานะคะหรือไม่คุณอาจจะไปปิ๊งใครบางคนที่มีลักษณะแบบนี้ก็ได้ คือ การที่เขาแบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานสร้างผลงานโน่นนี่นี่นั่น มันก็โดนใจคุณอย่างนั้นก็ได้นะคะไพ่ The Tower นะคะ เชื่อมต่อกันกับไพ่ Page of Cups นะคะ อาจจะหมายถึงการมีรักแรกพบก็ได้ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ไปปิ๊งใครอย่างกระทันหัน หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่มาปิ๊งคุณแล้วก็ถูกใจคุณ รักแรกพบกับคุณอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะสำหรับบางคนนะคะอ่าแต่ ไพ่ Eight of Cups มาบอกว่าสำหรับบางคนแล้วอาจจะมีพลังงานของคนเก่าคนเดิม ความรักเก่าความรักเดิมที่ติดต่อย้อนกลับมาหาคุณในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณนะคะว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับความรักเก่านะคะ ที่ย้อนกลับมาหาคุณในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ คุณจะให้ความหวังเขาไหมหรือว่าคุณจะไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นั้นนี่คือ แล้วแต่คุณเลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ไพ่ Queen of Pentacles บอกว่าสำหรับชาวโสดบางคนนะคะ อาจจะเลือกมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะช่วยกันสร้างฐานะก็ได้ ช่วยกันสร้างงานก็ได้ ช่วยกันสร้างความมั่นคงก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมายถึงการฉันเลือกที่จะโสดก่อนนะคะ เลือกที่จะสร้างฐานะ สร้างความมั่นคง สร้างชื่อเสียง สร้างผลงานก่อนงานก็ได้นะคะ หรือนะคะสำหรับบางคนอาจจะเลือกที่จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะ มาเร็วไปเร็ว หรือเป็นลักษณะ friends with benefit อย่างนั้นก็ได้นะคะ คือคุณยังไม่อยากจะให้ความใส่ใจในเรื่องอื่นมากไปกว่าเรื่องของการสร้างฐานะการงานการเงินของคุณให้มั่นคงซะก่อนนั่นเองค่ะสำหรับเดือนนี้เนาะ